ผีตานี
ผีตานี
ผีตาโขน
ผีตาโขน
ผีตะเคียน
ผีตะเคียน
เอาสามผีนี้ผีไหนไม่มีตาเอาคิดคิดคิด
เฮ้ย
เฮ้ยเลยเฮ้ยเลย
อันนี้ยากอะ
ค่อยๆคิดค่อยๆคิดมีอะไรบ้าง
ผีตานี ผีตาโขน
ผีตะเคียน
ผี ผีตะเคียน
อ่าเอาสามผีนี้ผีไหนไม่มีตา
ผีตานีผีตาโขนผีตะเคียนผีตาโขนไม่มีตาครับ
เพราะอะไร
จากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยผมมองว่า
อันนี้ส้วมวิเคราะห์อยู่อ่า
ผีตะเคียนเนี่ยผีตะเคียนเนี่ยจะมีความแบบตะเคียนเขาจะน่าจะไปเล่นอะไรเกี่ยวกับปีก
ความตะเคียนมันคืออะไรความตะเคียน
อยู่ในต้นไม้ป่ะ
ตะเคียนน่ะอยู่ในต้นไม้โอ้ยเกือบไม่รอดแล้ว
ใช่ไหม
อะไรอ่ะนี่คืออะไร ผีตะเคียนอย่างนี้เหรอ
ตะเคียนอ๋อผมไปนึกถึงนกกระเรียนไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเวลาหมดอะไรไงต่อ
ผีตานีจะแบบ
เออ
อยู่ในใบตองไหม
ต้นกล้วย
อยู่ในใบตอง
อยู่ในต้นกล้วยไหม
เออ
ต้นกล้วย
วันหลัง
เอาแล้ว
วันหลัง
หนู
เอาแล้ว
คุณกินราดหน้ากินผัดไทยคุณก็จะมีผีตานีออกมา
หนูอยู่คนละทีมกับพี่
หนูหนูงงตั้งแต่ผีตะเคียนบินได้แล้วครับผม
ฮะ เออผีใบตอง
เออผีตานีอ่ะต้นกล้วยต้นกล้วยกับดวงตาไม่เกี่ยวข้องกันแต่ผีตาโขนสิครับ
ทำไม
ผีตาโขนน่ะจะคล้ายๆกับคนตาโปนจะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับดวงตาแน่นอนครับ
อ้าว
อ๋อเพราะว่าเขาตาโปน
ใช่ครับ
แต่ของ
แล้วเขาถามว่าอะไร
เขาถามว่าผีไหนไม่มีตา
เออ
มีไหมอ่ะ
อ้าวเออว่ะ ไม่รู้อ่ะผีตาโขน
เออมันก็มีตาทั้งหมดแหละ
ไม่อ้าว
มีทุกตา
เอามันก็มีทั้งหมดแหละเออตาเล็กตาใหญ่ตาโบตาแดงตาดำแล้วก็ว่าไปคุณปิดอะไรคุณทำอะไรยกมือทำไม
เอ้านี่สรุปคุณผมตอบผิดเหรอครับ
อ้าวแล้วคุณสรุปคิดว่าคุณคุณตอบถูกเหรอ
ผีตาโขนไงครับไม่มีตา
อ้าว ก็มีอ่ะ
ผีตาโขนก็มีตาสิ
ก็มีหมดแหละ
ผิด
อ้าว คุณถูกมาหลายข้อแล้วผิดครั้งนี้มันจะตกอกตกใจส้วมแตกลงมา
ไม่อยากตอบ
โอ้ เออเอาอีกทีนี้ยังไม่จบยังไม่จบมา
อ้าวยังไม่จบ
ผีตานีพูดอีกทีหนึ่ง
ผีตานีครับ
ผีตาโขน
ผีตาโขน
ผีตะเคียน
ผีตะเคียน
อ่ะเหมือนเดิมเลยสามผีนี้ผีไหนเจอได้หมดเลยนะ โอ้โห เดินทำได้สอง
เดิมได้สองครับ
คราวนี้คูณสอง
โอ้โห
มีแต่เลขสองสองสองสี่เลยโอ้สุดยอดนะ อ้าวปรบมือ มาจะเล่นส้วม
เฮ้ยข้างบนก่อนพี่อ๋อ
ไปนู่นไปนู่น
ก่อนยังไม่จบ
แหมจะเดินจะเดินหาผู้หญิงอย่างเดียวเลยเรา
ลืมลืมลืม
เฮ้ยเราอ่ะ
ไปไหนอีกคุณอยู่ตรงนี้ ส้วมไม่อยู่นิ่งเลยอ่ะ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
กลายเป็นส้วมเราต้องอยู่แล้วเดี๋ยวเขามาหาเราเอง
อ๋อโอเคอยู่นิ่งๆโอเค
ส้วมไม่ต้องไปหาผู้คน ผู้คนจะมาหาส้วมส้วมจะไปหาใครเอามาใช้ส้วมไม่ใช้ส้วมไม่ได้
ไม่ไม่แต่ว่า
ครับผม
ฮะ
เขาก็ทำถูกแล้วครับ
คือ
เพราะว่าเวลาเกิดอุทกภัยมันมีส้วมเคลื่อนที่ครับ
อ๋อ
ส้วมเคลื่อนที่
อ๋อนี่คือส้วมจำเป็นเลยส้วมที่มีประโยชน์สูงสุด
ครับผม ครับ
แต่ว่าหนูงงกับงงกับส้วมมากเลย
ว่า
ทำไมครับ
ผีตะเคียน
ไม่พระเขาติดตาก่อนขึ้นไป มีผีตัวหนึ่งขึ้นมา
เออ ครับ
มันก็เลยติดขึ้นมาด้วยสี่โอเคไหมพอใจไหม
สี่โหพอใจมากครับ
อยากจะบอกญาติโยมคนไหนที่บ้านบ้าง
อยากจะบอกว่า เราทำความฝันของเราสำเร็จแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จากสอง
ไม่เป็นไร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 ค่อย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันมันไม่เป็นไร มันเหมือนแบบ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นเย็นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๊บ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆพูดค่อยๆพูด
เรา เราครับ ครับ ก็
ค่อยๆพูด
มันเหมือนเป็นความสำเร็จของเราอีกก้าวหนึ่ง
นะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับประมาณนี้แหละครับ
แล้วมีเวลาเราจะให้เขาพูดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
รักเด็กไหม
รักมาก รักเด็กรักคนแก่และรักสังคมมากครับ
อย่าอย่าตั้งชื่อลูกว่าส้วมเด็ดขาด
มันดูเหมือนอะไรเสียๆก็อยู่ในนี้ครับผม
มันเป็นอย่าง
มารวมที่ตรงนี้หมดเลย
มันจริงใจมากใจมันจริงใจมาก
ครับ
<laughs> สี่เป็นตัวตั้งคู่แข่งของคุณมาอยากเจอมากเลยมาส่งตัวเข้ามา เฮ้ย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  ไปไหนครับ เออ เป็นยังไงบ้างจินตนาการตอนอยู่ในห้องเก็บตัว
ทำไมรวดเร็วขนาดนี้
นนนี่ อ๋อเร็วกันไป
ฮะ
เหรอ
นี่ใช้น้ำมันหล่อลื่นป่ะเนี่ย
ฮะ
เร็วมากเหรอ
ไม่ไหวอ่ะ
อะครับ
มันเกี่ยวอะไรกับน้ำมันหล่อลื่น
พูดไปเรื่อยไปผมเป็นเครื่องยนต์เหรอไอ้ผมเป็นส้วมไม่ต้องใช้น้ำมัน
อ๋อมันเป็นเร็วมันเร็ว
อ๋อมันเร็วมันเร็ว
เร็วก็บอกเร็วมันเกี่ยวอะไรกับน้ำมันเครื่องพี่
เออ
มันก็ไปนึกถึงน้ำมันที่ลื่นที่สุดไงฮะ
โอ้
มันเร็วมันรวดเร็ว
เท่าไหร่กลัวเท่าไหร่ไม่กลัวคิดว่าได้เท่าไหร่
คิดว่าประมาณสี่ครับผม
เฮ้ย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 ไอ้น้ำมันไอ้น้ำมันเครื่องทำงานแล้วเว้ย
มีองค์จานมีองค์แล้ว
สี่กลัวไหม
ไม่กลัวครับผม
เปี้ยงเลยแล้วคุณรู้ได้ไงว่ามันสี่ถูกต้องด้วยคุณส้วมได้เท่าไหร่
ผมได้บอกได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ผมได้สี่ครับ
แล้วถ้าถ้าบอกไม่ได้จะทำไง
โอ้โห
ผมไม่บอก
คุณจะให้บอกได้หรือบอกไม่ได้
บอกมาเถอะ
ผมบอกไปแล้วด้วย
บอกมาแล้วนะ
ครับ
สี่เพราะผมคิดว่าผมก็ประมาณสี่เนี่ยครับผม
อ่ะแล้วเมื่อไหร่จะชนะแพ้กันนะ
แต่มันตรงตรงข้อห้านี่จะเฉียดกันด้วยเส้นยาแดงผ่าแปดครับผม
ผลออกมาสุดท้ายก็คือ
ผมได้ห้าฮะ
แหมพูดปูเรื่อง น้ำมันหล่อลื่นเอานะเอาได้นะ
นี่ยังตื่นเต้นอยู่เลย
นี่ลูกเขาหวังพึ่งอยู่นะ
ครับผม
จะพึ่งพ่อได้ไหมเนี่ยสองคน
มั่นใจไหม
นะ
มั่นใจในตัวคุณพ่อไหมครับ
โอ้ยพาพ่อมา
ไม่มั่นใจละ
เออ
วันนี้พ่อพามาเพื่อมามาเที่ยวนะลูก
ครับค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเราก็กลับแล้วลูกนะ
ครับพ่อ
ไม่มีกำลังใจเลยเอาชนะสิเรานี่ส้วมคนแรก
มันต้องปลุกเราอ่ะบอกเอาชนะสิ
วันนี้เราเต็มที่ไหม ได้สิบสายฟ้าไหม
ไม่ใช่เราเต็มที่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อะไรเอาสิบสายฟ้าคืออะไร
ฮะ
พี่บอกเมื่อกี้เอาสิบสายฟ้าไหม
สิบสายฟ้าไง
โอ้โหพี่
พอเข้าไปปุ๊บเราไปเอาสายฟ้าแต่ครั้งนี้เอาแค่อันเดียวพอ
อ๋อ
คือให้เขาเล่นเถอะเดี๋ยวเขาจะพูดไปเรื่อย มา เอ เอส Next
พร้อมอยู่แล้ว
เชิญแล้วเอาเชิญเชิญเชิญ
เฮ้ยเปลี่ยนแนวเหรอ
กระหังกระหัง
โอ้กระหังเหรอ
กระหังเวิร์คพอยท์
มีอะไรแนะนำก็ได้นะไม่ใช่เรื่องชุดเรื่องอะไรนิสัยใจคอ
อ๋อเดี๋ยวจะส่งไปที่ถนนแห่งความตายซะหน่อย
ที่ไหนครับ
ถนนแจ้งวัดเถอะนะ เงียบแล้วกูไม่ต้องเล่นอะไรแล้ว
ไม่ต้องเล่นอะไรแล้ว
พี่ต้องพี่ต้องพี่ต้องจะเล่นมั่นใจนิดนึง มั่นใจนิดนึงแหม
เดี๋ยวจะส่งไปที่ถนนความตายซะหน่อย
ถนนแจ้งวัฒนะ
แจ้งวัดเถอะนะ โอเค
เรื่องมุกพี่เขาอาจจะไม่ถนัดแต่ถ้าเป็นเรื่องแรปเกี่ยวกับสือเนี่ยพี่เขาซ้อมมาแล้ววันนี้
โอ้โห
พี่เขามีแรปเกี่ยวกับสือ
เลยเหรอ
กระสือนะไม่ใช่กระหังกลางคืนตาตั้งกลางวันตาลง กระสือหัวออกจากโพรงออกมาหากินนะต้องมีไส้โผล่ คนน่ะมาเจอกระสือคนจับผมตั้งกระสือผมลงก่อนหัวจะเข้าโพรงสี่เมษาพบกันทั่วทุกประเทศ มาแล้วเหรอ
เออในเพลงไม่มีไปแจ้งวัดเลยนะ
ไอ้นี่มันทำให้สมาธิผมไม่ดีนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
เพราะว่า
มันมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
มันทำให้ระบบเอ่อเขาเรียกว่าซีรีบัมผมรั่ว
ข้างบนข้างล่างมีผลหรือว่าความเร็วมีผลอะไรไหม
มีดิ
ต้องแจ้งวัดก่อนไหม
แจ้งวัดเถอะนะ โอ้โห แหม
เหมือนกับเข้าวัดน่ะแล้วเห็นเจ้าวาดลงมาโปรดออกมาแล้วหรือโยมลงมาปุ๊บเลยโอ้ โอเคเขาเล่นได้สี่เราต้องเล่นได้
ห้า
ชนะเลยนะ อ่ะเอาข้อแรกก่อนนะมาปริศนาฟ้าแลบ สองนาที จับเวลาตามความเชื่อโบราณการเป็นกระสือ ติดต่อกันทางไหนครับ
ติดต่อกันทางเขาเรียกว่าสารคัดหลั่ง น้ำลายน้ำลาย หรือว่าเป็นกรรมพันธุ์
อีกเหมือนเหมือนอยากจะพูดอะไรอีก
เอาเนี่ยสารคัดหลั่งพอ
พอ
เพราะมันเป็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 นภาษาที่ใช้ในชั้นศาลครับผม
เช่นทำท่าให้ดูหน่อยสิติดต่อกันได้ทำไงอ่ะ
ติดต่อ
เออ
อ๋อโถเอ้ย
คืออะไร
โทรหาเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
ถ้าโทรไม่ติด ฝากข้อความไว้ ไม่เป็นไร
ไม่มีคนอยู่ที่บ้านออกไปข้างนอกขอให้ท่านได้บอกข้อความเอาไว้
ลูกเคยเอาไม้ตีพ่อไหม
ไม่เคยค่ะ
เขาบอกฟังช่วยตีพ่อหน่อย
ตีแล้ววันนี้
เริ่มหน้าตี
นิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะ
ผมตอบเร็วไปปะเนี่ย
คือไม่ได้ตอบเร็วหรอกแต่อธิบายไปคนละเรื่องนะแต่ก็ติดต่อก็คือติดต่อทางน้ำลายกันไปกระสือได้ถูกต้อง หนึ่งละหนึ่งละ
ถึงจะเข้าใจผิดไปบ้างแต่ก็ตอบถูกมาได้ข้อหนึ่งแล้วนะครับคุณต๊อกและพ่อใหญ่ของลูกๆคนนี้จะสามารถรักษามาตรฐานคว้าคะแนนมาให้ทีมได้หรือไม่อีกสักครู่มาลุ้นกันครับ
ผีตานีผีตาโขนผีตะเคียนผีไหนไม่มีตาสามผีนี้
ผีตะเคียนเป็นผู้หญิงมีตานะผีตานี เป็นผีกล้วยมีตา ผีตาโขนผีตาโขนมีตานะ ตาปลอม
ผีไหนไม่มีตาตอบยังไงดี
เอาตอบ
ตอบว่า
ผีตาโขน มันผิดนะเนี่ย
อะไรของอาจารย์
แล้วตอบทำไม
ตอบผีตานีแล้วกัน
ตอบผีตานีคิดว่าผิดไหม
ฮะ